สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับบ้านศรีวิไล เอฟ ซี อีหลาน้อยธิดาลาวมื้อนี้เฮาสิมาแจ้งข่าวกันพี่น้องคือตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยล่ะไอ้ไปเห็นคลิปของแม่พึ่งเนาะแม่พึ่งพ่อผู้เพิ่นได้ลงอ่าในคลิปเพิ่นที่ไปไอ้เฮ็ดภารกิจที่อยู่สปป.ลาวบ้าน พาอีหลากลับบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดภารกิจกันแจกข้าวแจกของแจกยารักษาโรคแจกขนมขนมเด็กน้อยเฮ็ดภารกิจกับเด็กน้อยในไอ้หมู่บ้านเนาะแล้วก็แล้วก็แม่แม่พึ่งเพิ่นก็ได้บอกไปเห็นเนาะไอ้หมู่บ้านที่เพิ่นไปอ่ะ มันเป็นค่อนข้างแบบว่ามีแต่คนแบบ ยากจนไหมพี่น้อง ก็เลยถามว่าเป็นหยังคือบ่พากันใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากแม่พึ่งเว้าดีกว่าว่า มันเป็นไปมาจั่งใดที่แม่พึ่งเพิ่นพูดถึงหมู่บ้านนี้พี่น้องเดี๋ยวไปฟังกันจ้ะ
วานนะคะบ้านคุณศรีคือเพิ่นบ่มีผ้าห่มใส่เลยเวลาหนาวมากก็คือนอนอ้อมกองไฟเอา
อืม อืม
ถ้าหมอกมันลงก็คือมันมันสุดจะบรรยายนะคะ แล้วก็ถ้าบ้านไหนไม่ได้ก่อกองไฟอย่างเงี้ยก็นอนอยู่บนบ้านหนาวๆนอนเบียดกัน
ฟากอะฟากเย็น ๆ นะ
เออ อัน
ไม้ฟากเย็น ๆ น่ะ
มุงด้วยไม้ไผ่สานนะคะแต้มด้วยไม้ไผ่สานลมมันกับเขาปนี้แต้มกะห่างๆมันก็รอดขึ้น
อืม
ต้องอาศัยว่าเด็กสมมุติว่าบ้านนั้นมีห้าหกคนคือเพิ่นมานอนติดกันนอนแหย่กันเอาความอบอุ่นใช่อาศัยไออุ่นของกันและกันนะคะเห็นแล้วมันก็เกิดความรู้สึกว่า
อืม อาศัยไออุ่นจากร่างกาย หดหู่อยู่ <chuckles>
หดหู่เพราะเขาก็ถามด้วยว่าหนาวๆจังซี่คือบ่พากันใส่เสื้อกันหนาวหมู่บ้านทีมงานใส่เสื้อกันหนาวหนาหมดเลยค่ะก็เลยบอกว่าบ่มีบ่มีเสื้อกันหนาวใส่ก็เลยถามเอ้าแต่เวลานอนล่ะเวลานอนก็นอนเบียดกันเอาให้มันอุ่นคันมีกองไฟก็นอนอ้อมกองไฟเอาแต่ว่าก็ไม่ค่อยลงมานอนนอกกองไฟเพราะว่า
เออ มันบ่มี อืม <coughs> เพราะมันลม น้ำหมอกด้วย
ลมมันแรงกับตรงนอนเทิงบ้านแล้วก็
อืม
อาศัยความอบอุ่นอันนี้เอาก็เลยวางแผนกันว่าจะเอาผ้าห่มมา
อืม
อาจจะไม่ใช่ผืนละห้าร้อยผืนละพันอาจจะเป็นผืนละ ร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบหรือว่าเกินสองร้อยบาทนะคะ
อืม
ผู้ใดอยากเป็น
เจ้าภาพ
เจ้าภาพอยากมีส่วนร่วมมอบผ้าห่มก็
ลองเบิ่งครับ อืม
คนละหนึ่งผืนก็ได้
แล้วเราจะเขียนชื่อที่ ชื่อนามสกุลให้เลยว่าเป็นของใคร
ใช่ค่ะหรือถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถส่งผ้าห่มมาให้พวกเราได้
อื
พวกเราจะนำมามอบส่งต่อให้
มๆ ๆ ครับ
เมื่อวานนี้ร้อยแปดสิบเอ็ดหลังคาเรือนแต่ว่าประชากรเกือบห้าร้อยคน
โอ้โฮ
เกือบห้าร้อยคนแล้วหมู่บ้านนี้บ่มีไม้แอมจักหลังมีตั้งแต่สารสารฟ้ากระแตะ
ฟากครับ ฝากระแตะ อืม
สารฟ้ากระแตะเอานะคะ เห็นเราคือมันแต่รู้ตัวถามว่าเรารวยไหมเรา
<laughs> ต้องมาดูเองอา
เราก็ไม่รวยได้แต่ว่า
เออ
ก็อยากให้เขาได้รับความรู้สึกว่านอนนอนอุ่นกินอิ่ม
เออ
ก็ตามที่แม่พึ่งพูดเนาะเฮาก็เลยแบบว่าเอออยากสิซอยเนาะอยากจะอยากจะซอยเป็นแรงอีกแรงนึงได้จักห้าผืนสิบผืนคือคือทางทางช่องเฮาก็เลยอ่ะ ติดต่อพ่อผู้ไปบอกว่าอยากจะบริจาคอ่ะซอยแบบซอยซื้อผ้าห่มไปให้เฮาก็ติดต่อเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ตอบรับกลับมาอย่างดีแล้วก็ได้ที่อยู่เพิ่นไปแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเอิด เอฟ ซี ผู้ใดอยากมีจิตใจร่วมจิตสาธารณะอยากจะส่งมอบอ่าพวกผ้าห่มพวกหยังก็สามารถ ทักไปได้ในเพจพ่อผู้เดี๋ยวเฮาสิแปะแปะแปะเพจไว้ให้ว่าเป็น พอดีเฮาได้ทักไปทางเพจพ่อผู้เนาะที่อยู่เพิ่นเพื่อที่จะส่งมอบเล็กๆน้อยๆเป็นผ้าห่มไปเพิ่นพ่อผู้เพิ่นก็ตอบกลับมาแล้วที่อยู่เพื่อ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ เบิ่งคลิปไอ้ที่อยู่พ่อผู้แล้วก็สามารถอ่า ทักเพิ่นไปได้เลย หรือส่งไปได้เลยในที่อยู่ตรงเนี่ยที่เฮาโชว์ไว้โชว์ไว้ให้เนาะ เอฟ ซี ผู้ใดอันเนี้ยเดี๋ยวเฮาโชว์โชว์ที่อยู่พ่อผู้ไว้ให้เพราะว่าเฮาทักไปขอเพิ่นมาแล้วใครสนใจก็สามารถทักไปหรือส่งไปที่อยู่นี้ได้เลยนะคะก็เลยมาบอกต่อเพื่อมีผู้ใดสนใจอาจจะบ่ได้เบิ่งข่าวเพิ่นจังซี่นะเป็นพี่น้องทางพุ่นเนาะบ่มีฮอดผ้าห่มบ่มีฮอดหยังยามนอนก็ได้นอน ฟังแม่พึ่งเว้าแล้วโอ๊ยก็เลยว่าเออ สิซอยเพิ่นเฮาคนละผืนสองผืนหลายคนก็หลายผืนเนาะพี่น้องก็ผู้ใดสนใจอยากสิร่วมกับโครงการนี้เนาะช่วงธันวามั่งเพิ่นสิไปอีกอะทักไปเพจพ่อผู้เลยก็ได้โดยตรงเนาะอันนี้เฮามาเป็นแค่กระบอกเสียงอ่าส่งต่อให้เพื่อ เอฟ ซี ผู้ใดแบบอยากจะมีอ่า จิต ศรัทธาร่วมกับเพิ่นก็สามารถทักเพิ่นไปได้เลยเนาะ มันเป็นสิ่งที่ดีๆก็หวังว่า ทุกคนสิอ่าสนับสนุนหรือว่า อ่า support เพิ่นไปต่อไปนะพี่น้องเอาสำหรับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ